ลูกเป็ดฉุกคิดสวัสดีค่ะ เรามาตรวจแปลง GI กันที่บ้านห้วยสมจิตสหกรณ์นิคมนะคะนี่พี่ สุเมธ ค่ะ เคย นึกย้อนไปไหมคะว่าบางทีกับ บางเหตุการณ์บางคนเนี่ยที่เราคิดว่า เมื่อไม่มีเขาเนี่ยเราจะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ แล้วต่อไปนี้เนี่ยเราจะไม่ฝากความหวังหรืออะไรไว้กับใครอีกแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เคยคิดแบบนี้นะคะ ก็มีนะคะ เป็ดก็เคยคิดแบบนี้ แต่ว่าเมื่อเราใช้ชีวิตผ่านไปเนี่ย แล้วเราก็มาย้อนดู เราก็สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยชีวิตเราก็สามารถที่จะ เดินหน้าต่อไปเรื่อยๆได้ แม้ว่าเราจะ ไม่มีใครหรือเคยฝากความหวังไว้กับใครก็ตาม เพราะฉะนั้นเราก็เดินหน้าต่อไปเรื่อยๆค่ะ ว่าไหม